สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส หาแหล่งผักผลไม้อย่างปลอดภัยจากที่ไหนดี คุณผู้ฟังครับ เมื่อรู้ตัวว่าต้องกินผักผลไม้ทุกมื้อ และกินผลไม้อย่างน้อยวันละสี่ร้อยกรัม ขั้นตอนต่อมาคงเหมือนอีกหลายๆคนคือ ต้องการกินผลไม้ที่ปลอดสารเคมี ไร้สารพิษ เพื่อความปลอดภัยห่างไกลโรค มีวิธีการเข้าถึงผลไม้อินทรีย์ได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดเกษตรอินทรีย์ โดยส่วนมากมักจะจัดในสถานที่ที่มีผู้บริโภคอยู่หนาแน่น เช่น โรงพยาบาล ในเขตสถานที่ราชการ หรืออาจเป็นที่ว่างที่ผู้บริโภคสะดวกในการมาซื้อผลผลิต ตลาดนัดนี้มักจะเปิดเฉพาะวันที่แน่นอน ไม่เปิดทุกวัน เช่น วันศุกร์หรือวันเสาร์ โดยมากจะเปิดขายเพียงครึ่งวัน หรืออาจนานทั้งวันเลยก็ได้ โดยผู้ผลิตต้องมีมาจากหลากหลายกลุ่ม เพื่อจะได้มีผลผลิตที่หลากหลายมาจำหน่ายตลาดเฉพาะเป็นตลาดที่ดำเนินการโดยผู้ประกอบการที่มีนโยบายในด้านเกษตรอินทรีย์ อาหารสุขภาพ และผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจน เช่น ร้านขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตเกษตรอินทรีย์ การตลาดในลักษณะนี้สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้มากกว่าการตลาดระบบสมาชิก และมีผลผลิตที่หลากหลาย จากเกษตรกรที่มีความเชี่ยวชาญในการผลิตเฉพาะทาง รวมทั้งอาจมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์แบบง่ายๆด้วยตลาดทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโมเดิร์นเทรดที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ การเข้ามาของตลาดประเภทนี้จะทำให้เกิดการแข่งขันในตลาดมากขึ้น โดยเฉพาะการหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ทั้งจากภายในประเทศหรือต่างประเทศ รวมไปถึงการแข่งขันทางราคาด้วย จะซื้อหาผักผลไม้อินทรีย์ด้วยวิธีไหนนั้น ขึ้นอยู่กับความต้องการ ความสะดวกของแต่ละคน ที่สำคัญขอให้กินผักผลไม้ที่ปลอดภัยอย่างมีความสุขก็พอครับสนับสนุนความห่วงใยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีโดยอาโมจินเจล ยาลดกรดเมื่อเกิดกรดไหลย้อน ขับลม ออกฤทธิ์ใน ห้า นาที สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส